วันอาทิตย์นะคะในเรื่องของการงานการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือว่าการเจรจานะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสมบูรณ์นะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะการงานโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆค่อนข้างโดดเด่นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ติดขัดอยู่จะผ่านไปได้นะคะจะต้องมีการในเรื่องของการเจรจาขึ้นมาแน่ๆแล้วก็โดยเฉพาะถ้าใครทำงานกับผู้หญิงนะคะมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงนะก็ค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนคุณได้ดีทีเดียวค่ะส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังมีใช้จ่ายอยู่นะคะเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาส่วนในเรื่องของความรักก็ระวังคำพูดกันนิดนึงนะคะบางทีคุณจะขี้หงุดหงิดไปสักหน่อยหนึ่งในช่วงนี้เป็นๆหายๆนะคะจะไปจะมาไม่รู้ว่าจะอารมณ์ไหนนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดกันนิดนึงสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะนะคะส่วนคนวันอาทิตย์นั้นนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้นะขอให้คุณอดทนนิดนึงแล้วจะดีมากๆเลยนะคะไพ่ Oracle ได้แนะนำไว้แบบนี้ค่ะก็ถือว่าคุณอดทนและสิ่งต่างๆจะผ่านไปได้นะเพราะฉะนั้นก็ เป็นวันที่ดีของคุณอีกวันหนึ่งทีเดียวค่ะมาดูคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างนะคะคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะในเรื่องของการงานของคุณนะคะงานค่อนข้างที่จะรับภาระเยอะภาระหนักทีเดียวคุณทำให้เต็มที่เลยค่ะรับรองว่าผลงานเป็นที่ถูกใจแล้วก็จะทำให้เจ้านายไว้วางใจคุณไปอีกนานเลยตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนั้นก็จะโดดเด่นด้วยสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะในช่วงนี้อาจจะใส่ใจกับเรื่องของการงานภาระหน้าที่การงานมากไปความรักอาจจะไม่ค่อยได้เอาใจใส่กันเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะในเรื่องของ การเสริมดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้ก็ให้ทำทานค่ะทำทานกับ หมาแมวนะคะที่อดอยากนะคะหรือว่าในเกี่ยวกับคนยากไร้ก็ได้ค่ะก็ถือว่าจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณให้ดีขึ้นด้วยนะคะ มาดูคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างค่ะคนที่เกิดในวันอังคารนะคะในเรื่องของความรักคนรอบข้างครอบครัวนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวใครที่มีธุรกิจการงานร่วมกันกับคนรักนะคะในช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของความคิดเห็นกันบ้างแต่ก็ถือว่าช่วยกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวถ้าเกิดมีธุรกิจการงานร่วมกันนะคะแล้วก็ใครที่อยากที่จะมีทายาทไว้สืบสกุลนะคะคนวันอังคารก็อยู่ในเกณฑ์ที่ มีเกณฑ์ที่จะได้น้องนะคะมีน้องนะคะได้ทายาทใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของการงานโดยทั่วไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุณเหนื่อยหนักแต่ว่าคุณก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะในวันอังคารที่ 29 กันยายนนี้นะคะในเรื่องของการเสริมดวงชะตานะคะแค่คุณทำจิตใจให้ใสๆลืมตาขึ้นมาในตอนเช้าคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆโปรแกรมจิตในสิ่งที่ดีๆวันนั้นคุณก็จะดีไปทั้งวันเลยค่ะ มาดูคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างค่ะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ในเรื่องของการเงินทรัพย์สินนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องการงานคุณมีโอกาสดีๆเข้ามานะ ถือว่าคุณทำงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นที่ถูกใจคนรอบข้างเจ้านายนะคะ แล้วก็คุณทำอะไรแล้วคุณรู้สึกสบายใจ คุณทำสิ่งนั้นไป บางคนอาจจะกำลังอยู่ในสถานะของการต้องเลือกว่าทำงานสิ่งไหนดี งานแบบไหนดี งานแบบไหนถูกใจเรานะคะ งานแบบไหนที่ส่งเสริมกันเอาในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ว่าคุณเลือกแล้วเป็นอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าคุณทำแบบนี้ คุณอยู่กับสิ่งนี้แล้วคุณมีความสุขคุณเลือกแบบนั้น รวมถึงในเรื่องของความรักด้วย ถ้าใครอยู่ระหว่างความก้ำกึ่ง ว่าจะต้องเลือกใครนะคะ ก็ดูเอาว่าอยู่กับใครแล้วมันแฮปปี้มีความสุขที่สุดนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะ ควรจะต้องเสริมดวงหรือว่าระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้าง ช่วงนี้ถือว่าคุณมีสิ่งที่ดีๆ อยู่กับคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเผยให้หมดนะคะ เก็บเอาไว้นะ ถ้าคุณเปิดเผยหมดเนี่ย มันเป็นได้ที่คนที่จะเอาชนะคุณนะคะ หรือว่าหาทางที่จะต้องทำให้เหนือคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเก็บเอาไว้ ไม่ต้องเปิดเผยทั้งหมด ไม่ต้องบอกใครทั้งหมด สิ่งดีๆที่คุณได้มา ก็จะอยู่กับคุณไปได้นานนะคะ มาดูคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสบดีช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเครียดหรือว่าในเรื่องของการหาทางออกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมาทำอะไรเนี่ยก็ยังได้ไม่เต็มที่ยัง 50-50 อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณจะเริ่มดีไหมนะคะ คุณทำต่อไปคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง คุณทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าในช่วงวันนี้คุณอาจจะต้องทำใจสักนิดนึงมันอาจจะไม่ได้ดีทั้งหมด แต่ว่าอย่างน้อยก็หาทางออกได้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ส่วนในเรื่องของความรักนั้นใครที่ยังโสดอยู่ก็ยังหาความจริงจังยังไม่ค่อยได้ ต้องดูให้ดีๆว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้ว ก็เอาใจใส่กันให้มากยิ่งขึ้นจะดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ จริงๆแล้วคุณก็มีเขาเรียกว่าผลบุญดีๆ ที่ยังเกื้อหนุนคุณอยู่นะคะ แต่เจ้ากรรมนายเวรของคุณก็มีเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ดีๆจะดีมากๆเลยค่ะ มาดูคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินถือว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะ ในเรื่องของการงานของคุณใครก็มาโค่นคุณไม่ได้ คุณใครจะมาเลื่อยขาเก้าอี้ของคุณนั้น ก็จะทำให้คุณอารมณ์เสียอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทำอะไรคุณได้ไม่มาก คุณอาจจะมีส่วนเสียในบางเรื่องของการงานไปบ้าง แต่ว่าเสียไปเพื่อให้ได้มานะคะ ถือว่าประคับประคองกันไปได้นะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นระวังการมีปากมีเสียงกันนิดนึงค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์หงุดหงิด หรือว่าบางท่านเนี่ยคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยอาจจะต้องไปทำงานสถานที่ไกลๆ ก็เลยอาจจะต้องอยู่ห่างไกลคู่ห่างไกลแฟนกันบ้างนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในที่สุดแล้วคุณจะมีอะไรดีๆกลับคืนมานะคะ เรื่องความรักไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานอย่างที่บอกอะค่ะ ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้เยอะนะคะ อาจจะมีแค่เสียบางส่วนไป แต่ก็ถือว่าเขาก็ยังให้ความเมตตาปราณีคุณอยู่สำหรับเจ้านายนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน และสุดท้ายคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ วันอังคารที่ 29 กันยายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับวันนี้คนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ คุณเองก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ก็มองหาคนที่รู้ใจอยู่แต่มันยังไม่เจอยังไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคุณเจอแล้วเนี่ยจะแนะนำว่าคบกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนจะดีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยศึกษานิสัยใจคอกันไปนะคะ ก็จะทำให้มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นถ้าในเรื่องของความรักนะคะ แต่คุณเองเนี่ยบางครั้งคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเบื่อนะคะ ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วมันรู้สึกว่าเบื่อความรักมันเหนื่อยไม่หวือหวานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนั้นก็จะต้องทำอย่างไรแก้ไขอย่างไรบ้าง ในช่วงนี้มันเป็นเรื่องจุกจิกหัวใจ ความรักมันยังอยู่ยงคงกระพันแหละ แต่ว่ามันอดไม่ได้ที่จะพูดจาอะไรกันก็ได้ที่มันทิ่มแทงหัวใจให้มันเจ็บใจกันไปสักข้างหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการงานนั้นก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่นะคะ ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวค่ะ